ใครที่ดูคลิป No buy year แชร์ประสบการณ์เลิกช้อปปิ้งปีหนึ่งของเรานะคะ แล้วรู้สึกว่าอยากทำตามแต่เฮ้ยทำไมมันยากจังการเลิกช้อปปิ้งการมีสติในการซื้อของเนี่ยทำไม่ได้สักทีนะคะ คลิปนี้นะคะเรามี 5 ทริคมาแชร์กันที่ทำให้การซื้อของน้อยลงทำได้จริงค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับ MonaMaison นะคะ คลิปนี้นะคะจะพามาดู 5 ทริคนะคะที่ทำให้ low buy year ของทุกคนนะคะเป็นไปได้จริงสำหรับเราเนี่ยหลังจากที่เราทำ no buy year คือเลิกซื้อของฟุ่มเฟือย 1 ปีนะคะ เราก็พยายามที่จะ low buy มาเรื่อยๆนะก็คือการที่ลดการซื้อของแต่ก็ยังซื้ออยู่อะไรที่เรารู้สึกว่าจำเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการอยู่ใน budget เราอาจจะซื้อจำนวนชิ้นน้อยลงแต่เลือกคุณภาพที่ดีขึ้นนะคะ ก็คลิปนี้เดี๋ยวจะมาแชร์ทั้งทริคทั้ง mindset ในการซื้อของของเรานะคะ หลังจากที่เราปรับเป็นแบบ mindful consumer มากยิ่งขึ้นนะคะ ทริคแรกเลยนะคะ เป็นทริคที่เราทำตั้งแต่ตอนปลายปี พอใกล้ๆปีใหม่เนี่ยทุกๆ ปีเราก็จะพยายามมาประเมินชีวิตของเราว่ามีอะไรที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงมีอะไรที่เราอยากจะทำบ้างนะคะ ตอนหยุดปีใหม่เราก็เลยตั้งใจว่าเราจะทำสิ่งที่เราตั้งใจจะทำแต่ไม่ได้ทำมาเป็นหลายเดือนแล้วก็คือการปล่อยของมือสองของเรานะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ทำงานอยู่ในวงการ KOL Influencer นะคะ เราจะได้ของเยอะมากแล้วเราก็จะต้องซื้อของมารีวิวบ้าง หรือว่าแชร์ประสบการณ์ในการใช้งานบ้าง ซึ่งบางอย่างเราใช้ไปไม่กี่ครั้งเท่านั้น เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบไม่ไหวแล้ว ตู้จะแตกจะระเบิดแล้วนะคะ ก็เลยตัดสินใจนะคะ จัดการโละของทั้งหมด ดูว่าอะไรที่เราใช้จริงในชีวิตประจำวัน อะไรที่เราไม่ได้ใช้มา 6 เดือนปีนึงแล้วใช้ครั้งสองครั้งแล้วไม่เคยแตะอีกเลย แล้วยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะคะ หลักๆ แล้วเราจะแบ่งเป็น 3 กองด้วยกัน กองแรกก็คือเก็บเอาไว้ กองที่ 2 ก็คือให้คนอื่น ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนหรือว่าบริจาค กองที่3นะคะก็คือทิ้ง เพราะว่าอยู่ในสภาพที่แบบส่งต่อให้ผู้อื่นไม่ได้แล้วกันเนาะ ก็คือใช้งานมันอาจจะดูไม่ได้สวยงามแล้ว หรือว่าเป็นของที่แบบอย่างรองเท้าเราก็ไม่อยากจะแชร์ต่ออะไรเงี้ย ก็จะอยู่ในกองที่ทิ้งไป อย่างน้อยอะกลับมาดูของที่เรามีอยู่เนาะ ไม่ว่าจะเป็นในตู้เสื้อผ้าของเรา ในตู้สกินแคร์ของเรา โต๊ะทำงานของเรา เฮ้ย มีอะไรที่เราใช้จริงทุกๆวัน ใช้บ่อย ใช้คุ้ม แล้วก็มีอะไรที่เราซื้อมาแล้วเราใช้ครั้งเดียวแล้วมันก็กินพื้นที่ไปเฉยๆอะไรเงี้ยค่ะทำให้เราได้มาไตร่ตรองนะว่าการใช้เงินของเราที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง เราใช้เงินคุ้มค่าไหม ตัดสินใจดีก่อนซื้อหรือเปล่า แล้วเราสร้างขยะให้โลกนี้เยอะขนาดไหนนะคะ ส่วนตัวขนาดว่าเป็นคนที่รู้สึกว่า conscious หรือว่าแบบมีสติในการซื้อมากๆแล้ว ก็ยังมีอะไรที่เรารู้สึกว่าสกินแคร์หรือเมคอัพที่เราซื้อมาแล้วเราไม่ได้ใช้มันมากเท่าที่เราคิด หรือว่าเราใช้แล้วเราอาจจะไม่ได้ชอบเหมือนที่เราคาดหวังเอาไว้อะไรเงี้ยค่ะ การที่เราได้มาทำสิ่งพวกนี้บ่อยๆ การโละการจัดสรรใหม่เนี่ยมันทำให้เราได้มองการใช้เงินของเราใหม่เรื่อยๆ แล้วทำให้เรามีสติมากขึ้นในการใช้เงินแล้วก็ในการจับจ่ายใช้สอย อีกอย่างหนึ่งอ่ะมันก็จะทำให้เราเห็นเลยว่าแบบเราใช้เงินไปเยอะขนาดไหน เงินที่เราเสียไปอ่ะเราได้ใช้มันจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าเราแค่ใช้อารมณ์ในการซื้อของ step ที่ 2 ของเรานะหลังจากที่เราแบบ declutter เรียบร้อยแล้วอะเราก็จะมานั่งกับสิ่งของที่เราจะให้คนอื่นจะโละจะบริจาคแล้วก็จะทิ้ง เราจะทำขั้นตอนคอนมารีนะหรือว่าแบบการนั่งแล้วก็รู้สึกขอบคุณ แล้วก็นึกถึงประสบการณ์ที่เราได้ใช้สิ่งสิ่งนั้นก่อนที่เราจะปล่อยเขาไป ซึ่งจริงๆ มันอาจจะฟังดูแปลกๆนะว่าแบบเฮ้ยเธอจะมานั่งขอบคุณของทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นแต่ process นี้เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้เราเป็นผู้ใช้งานสิ่งของที่มีสติมากขึ้น แล้วก็เป็นนักช็อปที่มีสติมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเราอ่ะจะเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้น การที่เราได้แบบ go through ทีละชิ้นทีละชิ้นอ่ะมันจะทำให้เรารู้เลยว่าเราขอบคุณมากเลยนะ ที่เป็นรองเท้าวิ่งที่ทำให้เราวิ่งได้ดีช่วย save เข่าเราเป็นรองเท้าที่เรารักใส่เป็นเวลานานแต่ว่าตอนนี้คือสภาพไม่ไหวแล้วใส่มาจนเยินแล้ว มันก็ได้ทำหน้าที่ของมันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปล่อยเขาไป บางทีเราอาจจะเห็นสิ่งของที่เราซื้อมา แล้วก็ใช้ครั้งเดียวป้ายยังไม่แกะเลยด้วยซ้ำแล้วเราก็รู้สึกว่าฉันไม่ได้ชอบจริง ๆ ฉันแค่ซื้อมาเพราะว่าขาดสติหรือว่าแค่อยากจะแบบช้อปปิ้งอะไรบางอย่าง เราว่าการที่เรามี conversation แบบนี้จริง ๆ มันไม่ใช่ conversation ที่เรามีกับสิ่งของนะ แต่จริง ๆ แล้วมันคือ internal conversation ที่เรามีกับตัวเอง เราได้พูดคุยได้รู้ถึงเหตุผลที่เราเองอะซื้อของจริง ๆ ซึ่งมันอาจจะดูแปลกนะ แต่เราว่ามันจะทำให้เราเข้าใจนิสัยการใช้เงินการจับจ่ายของเรามากขึ้น ซึ่งอันนี้ก็จะ lead มาสู่ข้อต่อไปนะคะ ก็คือการปรับ mindset ของการซื้อของการใช้ของแล้วก็ mindful spending นะคะ หรือว่าการใช้จ่ายอย่างมีสติมากยิ่งขึ้น ซึ่งหลาย ๆ คนอะข้าม step นี้ไปนะ เพราะว่าไม่ได้รู้ว่าเอ้ยขั้นตอนนี้มันช่วยอะไรด้วยซ้ำแต่เรารู้สึกว่าการที่เราแบบมานั่งตกตะกอนแล้วพยายามปรับ mindset ตัวเอง ให้เป็นนักช็อปที่มีสติมากยิ่งขึ้นอะมันจะทำให้เราไปแก้ที่ต้นตอจริง ๆ ไม่ใช่ไปแก้ที่พฤติกรรมตอนปลายเฉยๆ เรารู้สึกว่าแต่ละคนอะมี motivation หรือว่าแรงผลักดันในการซื้อของที่ไม่เหมือนกัน และจริง ๆ หลาย ๆ คนอะซื้อของเพื่อเติมเต็มสิ่งภายใน เพราะว่าอยากได้ความรัก อยากได้ความนับถือ บางคนช้อปปิ้งเพราะว่ารู้สึกว่าได้มีการควบคุม เพราะว่าเขาไม่สามารถควบคุมอะไรบางอย่างได้ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัวหรือชีวิตทำงาน ส่วนบางคนก็ซื้อของเพราะว่าเสพสื่อเยอะไป ฉะนั้นอะลองย้อนดูเนาะทั้งสิ่งของที่เราคัดออกมาทั้ง 3 กอง ลองเข้าใจเหตุผลจริง ๆ ข้างในของเราว่าเราช้อปปิ้งเพราะอะไร เราซื้อของเพราะอะไร และเรามีสติในการช้อปปิ้งของเราหรือเปล่า อย่าลืมว่าของทุกชิ้นอะมันใช้พลังงานในการผลิต มันใช้เงินในการซื้อมา มันไม่ใช่แค่สิ่งที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตเราบางอย่างเนาะ แต่ว่าอย่าลืมว่าของทุกชิ้นที่เราใช้งานอะมันเป็น resource ของโลกนี้ การที่เราใช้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 ซื้อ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 แล้วก็ไม่ได้ใช้ให้มันคุ้มค่าขนาดนั้นอะคุณกำลังมีผลลบต่อโลกนี้นะ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินด้วย แต่มันคือเรื่องของผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมว่าเราใช้ของเยอะแค่ไหน ตั้งแต่เรามามองเรื่อง negative impact ของสิ่งแวดล้อมในการช้อปปิ้งของเราอะเรารู้สึกว่ามันทำให้เรา control ความอยากของเราได้เยอะมากเลย ทุกครั้งที่เราจะซื้ออะไรเราจะคิดว่าเราต้องใช้ของนี้จริงๆไหม จะใช้มันกี่ครั้งเราจะใช้มันคุ้มค่าแค่ไหนทำให้พฤติกรรมในการซื้อของเราคือเปลี่ยนไปเลย เราซื้อของที่มีคุณภาพดีมากขึ้น เราใช้ของนานมากขึ้น เราใช้ของหมดจดจริง ๆ พวกสกินแคร์ยาสีฟันคือใช้แบบตัดหลอดตลอดเวลานะคะ ก็คือเวลาใช้อะไรหมดก็คือรู้สึกฟินมาก อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะมี waiting list สำหรับของที่เราอยากได้ เวลาเราอยากได้อะไรถ้ามันเป็นของฟุ่มเฟือยเนาะ อย่างเช่น เสื้อผ้า เครื่องประดับอะไรแบบนี้เราจะมี waiting period ให้กับตัวเองว่าเราจะรอ 2 อาทิตย์ เราจะรอเดือนหนึ่งหรือว่าเราจะรอจนกว่าเราจะนึกถึงสิ่งนั้นจริง ๆ ว่าเฮ้ยโอเค คงต้องซื้อแล้วแหละ เพราะว่ามันมีแบบสิ่งภายในที่แบบเอ้ยต้องซื้ออันนี้นะ อยากได้อันนี้เอ้ยเดี๋ยวอันนี้น่าจะเข้ากับชุดนี้ อันนี้น่าจะเอามาแต่งได้แบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยมันจะมี calling ภายในขึ้นมาเอง ถ้าเกิดเราปิดแท็บนั้นอะแล้วเราลืมมันไปเลยแบบที่ไม่นึกถึงมันอีกอะแปลว่าเราแค่โดนกระตุ้นใน moment นั้นๆ ให้เราอยากได้ แต่ถ้าเกิดเราสามารถตัดวงจรตรงนั้นได้อะแล้วเราไม่นึกถึงมันอีกอะเราก็จะสามารถเก็บเงินได้เยอะขึ้นแล้วก็ซื้อของได้น้อยลงสำหรับเราเรารู้สึกว่า waiting period เป็นอะไรที่ work มาก ก็ลองดูนะคะ ใครที่รู้สึกว่าเห็นปุ๊บช็อปปั๊บโอนไว ลองมี waiting period ให้ตัวเองดูค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เรามาทำปีนี้ก็คือการหา inspiration ในการใช้ของที่เรามีแบบคุ้มค่ามากที่สุดนะคะ แล้วก็แน่นอนซอสที่เป็นไอเดียดีๆนะคะ ก็คืออยู่ใน Pinterest แนวแฟชั่นเสื้อผ้าการแต่งตัวเนี่ย เราใช้ Pinterest ค่อนข้างเยอะในปีนี้ ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ได้ทำมาก่อน แต่ว่าเรารู้สึกว่าเออ Pinterest อะหนึ่งคือ feed เขาจะค่อนข้าง customize มาให้เราอยู่แล้ว ทุกอย่างที่มัน feed ขึ้นมามันจะเป็นสไตล์เรา ฉะนั้นไม่ว่าเราจะพิมพ์อะไรลงไปอะ result ทุกอย่างมันค่อนข้าง personalize มาให้เราเลย ฉะนั้นถ้าเกิดเรา declutter เรียบร้อยแล้วเราดูว่าเฮ้ยมันมีอะไรอยู่ในตู้เสื้อผ้าเราบ้างแล้วเรารู้สึกว่าเราเบื่อกับการใส่สิ่งเดิมๆในสไตล์เดิมๆ ลอง search หาดูเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบ white shirt outfit denim skirt OOTD feminine outfit satin skirt อะไรอย่างเงี้ยลอง search ดูนะคะ แล้วก็ลองดูวิธีการที่คนอื่น mix and match item นั้นๆ เพราะว่าแน่นอนว่าแบบแต่ละคนมีไอเดียในการแต่งไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เราเองก็แบบขี้เกียจคิดเนาะก็หยิบอะไรมา match ในสไตล์เดิมๆ การที่เราได้เอา item เดิมไปใส่ในสไตล์ที่เราไม่เคยใส่อะมันเป็นอะไรที่สนุกแล้วมันทำให้เราแบบกลับมา enjoy กับการแต่งตัวได้อีกครั้ง แม้ว่าเสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้าเราจะน้อยลงก็ตาม เราก็ยังสนุกกับการแต่งตัวได้เหมือนเดิมค่ะ ข้อต่อมาก็เป็นข้อที่เราเพิ่งเริ่มทำเหมือนกันในปีนี้นะคะ ก็คือการ unfollow <laughs> influencer บางคนที่เรารู้สึกว่าเขา push ขายของเราตลอดเวลา คืออันเนี้ยจะบอกว่าเมื่อก่อนเรา unfollow ไปเลยแต่เดี๋ยวนี้อาจจะมี unfollow บ้างแล้ว mute บ้าง เพราะว่าเวลาเรามองหาสินค้าอะไรที่เราจำเป็นจะต้องใช้จริงๆอะเราก็ต้องการ expert opinion เนาะเราอยากได้มุมมองหรือว่าอยากได้คนที่มาแนะนำที่เรารู้สึกว่าเราไว้ใจเขาจริงๆ ซึ่ง influencer ก็เป็นแหล่งที่ดีมากที่เราจะไปหา item ดีๆ item ใหม่ๆ item ที่ work หรือว่าอยู่ในกระแสนะคะ ก็การที่เรา mute อะมันไม่ได้แปลว่าเรา unfollow เขาไปเลย เรายัง follow เขาอยู่แต่เขาจะไม่ได้ขึ้นมา feed เรา แต่ว่าก็แนะนำว่าให้มี expert เป็นของตัวเองเลยของเราอะเราก็จะมีคนที่เรา follow ที่เขาเก่งด้าน beauty เขาเก่งด้านแฟชั่น บางคนเก่งเรื่อง health บางคนเก่งเรื่องแต่งบ้าน ฉะนั้นแต่ละคนก็จะมีความถนัดของตัวเอง และเรา follow เขาเพื่อเรื่องนั้นโดยเฉพาะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาต้องการที่จะซื้ออะไรบางอย่างใน category นั้น เราก็แค่ search เข้าไปหาคนนั้น เพราะว่าเรายัง follow เขาอยู่ เขาแค่ไม่ได้ขึ้นมาใน feed แล้วก็กระตุ้นให้เราอยากซื้อตลอดเวลาทุกๆวันเท่านั้นเอง เพราะว่าปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่าอินฟลูเอนเซอร์บางคนคือโพ สต์แบบของมันต้องมีของมันต้องมีคือโปรโมท item ใหม่ๆทุกวัน ถ้าเกิดเราเสพสิ่งนั้นตลอดอะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะไม่มีกิเลสหรือเราจะไม่มีความต้องการตามเขานะคะ ก็ลองดูแล้วกันเนาะว่าใครที่เรารู้สึกว่าอยาก unfollow ไปเลย หรือว่าใครที่เรายังอยาก mute แล้วก็หาข้อมูลจากเขาได้เวลาที่เราต้องการจะซื้อของใน category นั้นจริงๆ เรารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์เหมือนกัน trick นี้ก็คือ เรายังหาข้อมูลสิ่งที่เราอยากได้ได้ในเวลาที่เราต้องการแต่เรามี control มากขึ้น เราสามารถควบคุมว่าเราอยากจะเห็นข้อมูลนั้นในเวลาไหน เรารู้สึกว่าเป็นอะไรที่ work มากๆสำหรับเราค่ะ ก็สำหรับใครที่กำลังอยากทำ low buy year นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ อยากจะให้ทุกคนลด negative impact ที่เราสร้างต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็เก็บเงินได้มากขึ้นนะคะ แต่ก็ยังใช้ชีวิตได้อย่าง happy มีความสุขอยู่นะคะ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์คุยกันด้านล่างด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ